กาลัน
สวัสดีพลอย ดีใจจังที่เธอยังจำฉันได้
มึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ที่เนี่ย
ฉันเห็นเธอที่ร้านอาหาร ไม่อยากเข้าไปทัก ก็เลยขับรถตามมา จะได้รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน
แล้วนี่มาทำอะไรที่ภูเก็ต
ฉันมี business อยู่ที่นี่ ไม่เจอตั้งหลายปี ยังเหมือนเดิมเลยนะ
น้าศักดิ์ล่ะคะ
เดี๋ยวมา พอดีเขาเอาหนังสือสัญญาเงินกู้มาให้ฉันเซ็น
คุณยอมให้น้าศักดิ์ผ่อนหนี้ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไร พอดีฉันชอบช่วยเหลือคนอื่น ดื่มก่อนสิ กว่าพ่อเธอจะมาก็อีกสักพัก
ขอบคุณค่ะ มึงทำอะไรเนี่ย
หิวไหม
กูถามว่ามึงทำอะไร
เมื่อคืนก็ไม่หลับสิคะนี่ จำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
มึงข่มขืนกู ไอ้เลว ไอ้ชั่ว
จะไปไหน
กูจะไปบอกนะศักดิ์ว่ามึงทำไอ้เหี้ยเร็วๆแบบเนี้ย
มันน่ะ ยกเธอให้ฉันแล้ว รู้เอาไว้ด้วย
มึงหมายความว่าไง
มันน่ะ ยกเธอให้ฉัน เพื่อจะใช้หนี้แทนเงินไง
แล้วมึงมาทำอะไร
คิดถึงก็เลยมาหา
กูกับมึงมันไม่มีอะไรติดค้างกันแล้ว
ใช่ เราไม่ติดค้างกันแล้ว แต่เจอเธอวันเนี้ย ฉันก็อยากเริ่มต้นใหม่ เธอคงไม่อยากให้คลิปพวกนั้นมันออกไปหรอกใช่ไหม